ต่อไปนะคะ แถวสุดท้าย ก็คือ โปร่ง แล้วก็ มาทำทึบในช่องโปร่งสองช่องนะคะ อันนี้เฉียงมา อันนี้เฉียงมา แล้วก็ตรงนี้ให้มันทึบหมดเลย เสร็จแล้วมุมก็คือยาวเลยนะคะ เป็น5เลยนะคะ 5ช่องเลยนะคะ ก็คือ ทึบยาวไปเลยค่ะ แบบนี้นะคะ มุม ทึบยาวไปเลย5ช่องนะคะ แล้วก็ทำ2ช่องนี้ ทึบ นอกนั้นก็จะเป็นโปร่งนะคะ อันนี้ก็ทึบยาวมาเลย แล้วก็เว้น1แล้วก็ทำ2ช่อง นี่ก็โปร่งโปร่ง มาทำ2ช่อง มาทึบ2ช่องนี้ แบบนี้นะคะ เพราะว่า อ้วนคิดว่าน่าจะโอเคนะคะ เพราะว่า ตรงนี้ไม่น่าจะยากแล้ว ทีนี้ก็คือการต่อนะคะ การต่อก็โซ่2จากมุมใดมุมหนึ่งที่เราจะต่อนะคะ เพราะว่าสามารถต่อเป็นเหลี่ยมก็ได้นะคะ ต่อตรงก็ได้นะคะ แล้วแต่ว่า เพื่อนๆจะถักเป็นชิ้นงานอะไร จากโซ่2เสร็จแล้วเราก็ไปควักรวมกัน แล้วก็โซ่2มันก็จะเป็นโซ่5พอดีนะคะ จากมุมนะคะ เราก็ทำทึบ เหมือนเดิมนะคะ พอเราทำทึบมาถึงช่องที่เราจะทำโป่งแล้วก็ทำโซ่หนึ่งนะคะ แล้วก็เกี่ยวไป ในช่องของดอกที่เราต่อนะคะ เสร็จแล้วก็ มันก็จะเป็นโซ่สองขั้นกลางเนาะ แล้วเราก็ทำคอหนึ่งคอมาลงตรงนี้ ตรงที่เราทำช่องโป่ง มันก็จะเป็นแบบช่องโปร่งอะนะคะ แล้วทีนี้เราก็ทำทึบต่อไป เป็นแถวสุดท้ายนะคะ ไปต่อกับ อีกฝั่งหนึ่งตอนที่เรา ทำช่องโปร่งนะคะ แบบนี้เนาะ แต่นี้ก็แถวนี้ก็เว้นได้ ก็ได้นะคะ หาจุดต่อ <laughs> หาจุดต่อ หาจุดต่อนะคะ นี่ ปรับได้นะคะ ปรับเอาได้นะคะ เพราะว่า มันสามารถปรับได้เนาะ คือไม่ต้องเป๊ะขนาดแบบ ต้องตรงเป๊ะหมดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็สามารถปรับได้นะคะ อ้วนก็จะเอาช่วงที่มันเป็น ที่ไม่ใช่ช่องทึบนะคะ มาต่อกัน เนี่ยค่ะ มันก็จะสามารถต่อกันแบบนี้ ต่อจากมุมนี้ไปอีกมุมหนึ่ง พอมาถึงอีกมุมหนึ่งเราก็ทำเหมือนเดิมนะคะ ก็โซ่สอง เสร็จแล้วก็ มาต่อตรงมุมเลย แล้วก็โซ่สอง แล้วก็เราก็สามารถ ต่อดอกได้แล้วนะคะ นี่ ต่อกันได้แล้ว โอเคค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะสำหรับดอกสี่เหลี่ยม หวังว่าเพื่อนๆคงชอบแล้วก็ พอจะเข้าใจนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ